เฮ้ย
สวยมาก
สวัสดีครับพบกับตีปลิ้นสอง
ครับ
on สี่ put เดียวครับ อี พี นี้พิเศษมากๆ ดู
ไม่ต้องพูดก็รู้
เอ้ยรู้เลยเด็กใครอะ
ไม่ต้องพูดก็รู้เลย วันอาทิตย์ที่สิบหกนี้นะ
คาราบาวครับ
จะมีคาราบาวครับชิงแชมป์ใครนะที่จะมีสิทธิ์ได้แชมป์ในคาราบาวครับครั้งนี้นะ
ใช่
ต้องให้พูดหรือเปล่าดูฟอร์มผมช่วงนี้ด้วย เท้าความหน่อยนัดเชียร์นิวคาสเซิลตั้งแต่ช่วงไหน
ผมจำได้น่าจะเป็นช่วงอ่าบอลโลกช่วงฟองเก้าแปดที่ฝรั่งเศส
อ๋อ
อ่าเริ่มเริ่มดูบอล ช่วงมสามปลายๆก่อนขึ้นมสี่
ตอนนั้นอลันอลันเชลเลอร์มายัง
มาแล้วมาแล้วเป็นชุดคอกลมที่เป็นไอ้นี่ละกลมๆใช่
มาแล้วใช่ปะ อ๋อโอเคผมนี่เชียร์ประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยเชียร์ตามพ่อเลย
เก้าแปด อืม อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็ชอบนักเตะก็คือแม็กมานามาน
อ่าสตีแม็กมานามาน
ยุคนั้น คือหล่อแล้วผิวก็เลยแบบ
โหยุคนั้นมีอะไรนะฟาวเลอร์แม็กมานามานอะไรอย่างนี้
ฟอลเลอร์แม็กมานามานอ่าหลังๆหลักๆตอนนั้น
แต่คือผมชอบนิวนะแต่ก็มีช่วงนั้นก็มี ช่วยเชียร์แมนยูบ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่า ผมชอบเบคแฮม
อืม
ก็คือมันมันคือไอคอนของกีฬาฟุตบอลนะตอนนั้นอยู่แล้ว ถ้าฟรีคิกอะไรอย่างงี้
ต้อง ถ้าถ้ายุคที่ผมดูตอนนั้นอลันเชลเลอร์อยู่แบล็กเบิร์นนะ
อ่าใช่แล้วเขาย้ายมา
แบล็กเบิร์นโรเวอร์ แต่ต้องบอกว่าบอลถ้วยอ่ะ
อืม
ฝั่งนิวคาสเซิลอ่ะน่าสนใจ
ปีที่แล้วก็ตกรอบก่อนแต่ก่อนหน้านั้นก็ชิงกับแมนยูนะคาราบาวครับก็แพ้เออแต่ตอนนี้แมนยูอยู่ตรงไหนอุ้ยขอโทษ
มากติกาวันนี้กันดีกว่านะ
อ่า
กติกาวันนี้จะแข่งเป็น stroke play หรือจะเป็นยังไงดีเราเป็น match play หรือเป็น stroke play
Match play ไปเลย
match play เราเราคิดว่าบอลมันมีชนะมีแพ้มันเสมอเนาะ
อ่า
เราคิดว่าเราจะแข่งกันทั้งหมดสี่หลุมแล้วกัน
อืม
เพื่อมันออกเสมอได้
อ่า
สองหลุมก็จะน้อยไป
อืม
สามหลุมก็จะมีคนรู้เลยว่าแพ้หรือชนะ
ใช่รู้เลย
ถูกไหม เราเราแข่งกันสี่หลุม
แต่อยากเสมอวะอยากอยากยิงจุดโทษ
<laughs> เพราะมันเรามียิงจุดโทษใครไม่รู้ว่ากอล์ฟมียิงจุดโทษได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ายิงโทษยังไง
เออ เออ
ถ้าสมมติว่าจบในเกมก็ก็ก็เป็นไปตามนั้นนี่คือเขาเรียกว่าทายสกอร์ขำๆจากกีฬากอล์ฟ
อืม อืม
ว่าระหว่างสองทีมนี้นะใครจะได้แชมป์ปีนี้ในคาราบาวครับ
อืม
ไปดูกัน มา
หลุมแรกละ
หลุมแรก
นะ
พาสาม
ครึ่งแรกครึ่งแรก
ใคร honor
ฝังชุบสิ
หนึ่งสองสามนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เอ๊ะ เหมือนเป็นเจ้าบ้านไงไม่รู้ ผมบอกเลยนะอันนี้ความรู้สึกจริงๆนะในวันที่สิบหกผมผมแอบเก่งๆนิดนึง เพราะว่ามันเราเพิ่งนัดก่อนนะเนี่ยเป็นพรีเมียร์ลีกใช่ไหม
เฮ้ย อ่า ก็โดนโดนเข้าไป
แต่ แต่คิดในแง่ดีก็อาจจะแก้เกมได้ก็ได้
แต่ผมว่าบอลรอบชิงอ่ะมันแม่ง
passion มันเยอะ
เออมันใส่เต็มตัวอยู่แล้วมันไม่มีอะไรเสียผมว่านะ
passion มันเยอะ
วันนี้ตีก็แบบวันนี้ตั้งแต่ตีมาทรงๆไม่เท่าไหร่แต่พอพอมันมีเสื้อมาค้ำแล้วต้องถ่าย
อืม
รู้สึกว่ามันจะได้พาทุกหลุมไงก็ไม่รู้
คือเขิมคือเขิม
คือเขิมคือเขิมแบบเอาความมัน
คุณจะกดแฮตทริกได้หรือเปล่า
เอาความเอาความมั่นใจมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
มาแต่ว่าพาสามนะหลุมนี้ระยะ
ผมผมมันทีมทีมอะไรนะในหัวในหัวในทุนซาอุ
ในหัว เออในทุนซาอุทีมคนรวย
<laughs> รวยที่สุดในโลกนะฮะตอนนี้
เออ
แซงปารีสแซงแชงแมงแล้ว
ไปเราไปดูกัน
ก็เนี่ย เพื่อความสนุกสนานเอาซะหน่อย
นะ หลุมพาสามร้อยห้าสิบ
ห้า
ห้าหลา
ออกเหล็กอะไรครับ
ผมออกเลขเจ็ด
เย้โดผมยังออกหกเลย
อันนี้แบบเราต้อง safe ไงเพราะเราไม่อยากแพ้เราก็รู้สึกว่าตียังไงให้มันอยู่ในเฟเวย์ไว้ก่อน
แต่จริงๆเจ็ดก็น่าจะได้นะแต่วันนี้ผมตีเหล็กที่มันตรงระยะเหมือนอากาศมันมวนมันหนักๆมันพอมันขึ้นผมเป็นคนไฟบอลโด่งไง
อ่าอ่าอ่า
ลูกมันกดลงมาหลอด
อืม
เลยลองเผื่อดู
ไปลองดูไปลองดู
มาแล้วฮะเสิร์ฟโดย อีซักแล้วกัน
<laughs>
ผมขอดูวงว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกหน่อยว่า
มันก็จะอ่อนเอานะ
เอ๊ะจ้ะ เอ้าตามผมไปเลย เอ้ยโอ้ดี
ต้นไม้ช่วยชีวิตไว้
ช่วยไหม
ช่วยชีวิตไว้
โอ้โห
จริงๆคุณตีมาระยะธงเลยนะฮะ
เอ้า
โด่งไปหน่อย โด่งไปหน่อย
หอยหลอด
เห็นชัดๆเลยว่าโดนใบไม้แบบ สวยมากนะเข้ากิฟไปเลยเป้า แก้สถานการณ์ได้ดีนะครับคุณตีทรายดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ
มันมันเป็นเนินพอดีไงฮะมันเลยขึ้นง่าย
ช็อตสองนะฮะเราตี มาโดนได้โดนแถวๆเนี้ยแล้วก็ล่วงลงมา ช็อตสามนะครับ
รันไงรันรัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนะดีว่ะ
เอาเรื่องเขาบอกกิฟ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ออกสรุปว่าออกโบกี้นะครับ
อ่าโบกี้ผมพัดโบกี้เหมือนกัน
ลิเวอร์พูลโบกี้ไปแล้วหลุมนี้
เมื่อกี้ทักเสิร์ฟมาฮะตอนนี้เป็นกอร์ดอนนะ
ดูนี่ กอร์ดอนจะทำประตูได้หรือไม่เพื่อยันเสมอ ลิเวอร์พูลใน หลุมที่หนึ่ง
โอ้ my god จบครับ
จบครับ Double ไปหลุมหนึ่ง ลิเวอร์พูลนำไปก่อน
นำไปก่อน
หลุมที่หนึ่ง
ให้ก่อนเลย
นี่ตัวสำรองวอร์มแล้วอะตอนนี้
อันนี้อาจจะพลาดแต่แชมป์มาไม่พลาด
โอ้โหยี่สิบสี่ครับการเนี่ยเป็นไง
ชื่อไอ้เลขวันเกิดผมไงผมก็จะยิงเลขยี่สิบสี่ในทีมก็จะเป็นมิเกลเมลอนแต่ตอนนี้ออกไปละ
แมตช์ชิงนี้ใครโดนใครโดนแบนนะ
ก็นอนไง
ตัวหลักเลยจ้า
อุทธรณ์ไม่ผ่านด้วยชัดๆตรงๆเลย ไอ้ภาพที่เห็นมือเหมือนจะต่อยอ่ะไม่ใช่เว้ยมันลมแต่ไอ้มือขวาผลักหัวทิ่มเลย
เออ
<laughs> แบบน่าเกลียดอ่ะไม่จำเป็นเลยอ่ะ
โอ้โห สวยจัดตรงเป๊ะ โอ้โหกลางแฟร์เวย์แบบ ไม่ทะลุกลางแฟร์เวย์เลยนะ ไม่ทะลุไม่ทะลุ
เฮ้ย อื้อหือนิดเดียว
ตัดไม่ข้ามน้ำครับแต่ยอมเสีย drop ช็อตแรกก็ตกน้ำไปนิดเดียวเสียดายครับ เรามาเสีย drop ขึ้นสาม ในหลุมนี้ ต้องสู้ไปก่อนเอาให้ใกล้หลุมไปก่อน จะได้สูสีหน่อย ยกออกไฮบริดนะครับ โดนเต็มแต่ทิศทางไม่ได้ เลี้ยวขวาไปหน่อย น่าจะตกทรายด้วย
นี่น้ากำลังสนใจ Titleist ใช่ไหมน้าลองไป
ใช่
Future Golf ตอนนี้ช่วงนี้เขามีเซลล์อยู่นะ ทุกคน หรือว่าคนที่ดูอยู่นะ
ผมเห็นผมเห็นละ
ถ้าเกิดใครเป็นแฟน Titleist หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะ เรียนเชิญลองเข้าไปดูที่ Future Golf นะครับผม เป็น Titleist Concept Store นะฮะ
ร้านอยู่ที่ไหนอีกครั้งหนึ่ง
ร้านอยู่ที่สนามไดกอล์ฟเกียรติธาดานะครับ อยู่ท้ายซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับ แถวสตรีวิทย์
แถวสตรีวิทย์สุขสวัสดิ์
อืม ใช่
อ่าแถวนั้น
ลองไปดูตอนนี้ก็คือสามารถ pre-order สินค้าได้ หรือว่าสั่งได้ custom ได้นะฮะ แล้วก็ยังมีของที่มีเซลล์จัดเซลล์อยู่ตอนนี้รองเท้า FootJoy เสื้อ FootJoy ก็ลดเต็มเลยนะฮะตอนนี้
เดินเข้าสนามเลี้ยวขวาเลยชั้นล่างถึงเลยครับ
อ่า
เดินเข้าสนามไปเลี้ยวขวาถึงเลยอืม
ใช่ แต่ถ้าเข้าด้านข้างก็อยู่ซ้ายมือร้านแรกเลย
สมมุติว่าถ้า ถ้าบอกว่าเป็นเป็นแฟนคลับจากรายการตีปลิ้นนี่ส่วนลดยังไงฮะ
ก็มีครับ
ไปแจ้งได้เลย
มีลดให้แน่นอน
มีแน่นอน
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม
อ่าไปแจ้งได้เลย
ได้
ช็อตที่สองนะครับโอ้โหเสิร์ฟมาสวยมากช็อตแรก เหลือระยะประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ ออกด้วยแฟร์เวย์ห้า สวยมาก ไฟบอลพุ่งๆโหแม่งนะลูกนี้สวยจริง ไฟบอลแบบเนี้ย
ที เอส ไอ สามครับ รุ่นเก่าแต่ก็ใจสู้อยู่
สวย มันจะขึ้น backswing
ระยะนี้เกือบสองร้อย ร้อยแปดสิบ
สู้ไปก่อน
อ่าจัดไป
เพราะว่าตอนนี้เสียเปรียบละ เพราะว่าช็อตแรกตกน้ำมา
เฮ้ย ขึ้นไปได้อยู่
โอเค ไม่เสียหาย
อ่า
ช็อตห้า
นี่คุณใช้สิทธิ์หมดแล้วนะครับพาห้าแล้วนะ
แล้วดูช็อตสองนะดิ ขอกีแล้วอ่ะ
<laughs> อะไรเกิดขึ้นได้ครับ เราก็สอง on สี่ putt อยู่แล้วปะโท
แทงๆไปหนูลูกนี้
เฮ้ย อะไรจะประมาณนั้น
โอเค on แล้ว on ตั้งแต่กลางเฟรเวย์
เฮ้ย เฟดไปสวยเลยนะนะ
จะว่าตาย โหนี่ครับช็อตสอง เสิร์ฟมาหน้ากินเหลือแค่ละห้าสิบไหม
น่าจะหกสิบเจ็ดสิบนะ
บ้าบอจริงๆเชียว ถ้าสาม on นะคิดดูแล้วผมห้า on อะ
ติดมาทางขวาครับ
งามไส้
เมอร์ฟี่เสิร์ฟไป
โหสวยด้วย โอ้โห ยอมแพ้เลย
ช่วงนี้ ช่วงนี้เมอร์ฟี่เขามาแรงจริง
ยอมแพ้เลยได้ไหมครับผม
อุ้ยทางขึ้นด้วยสบายฮะ
โอ้โห
นี้
สาม on ในพาร์ห้า putt เบอร์ดี้อะ
ออก triple
putt เบอร์ดี้นะครับผม เรา putt โบกี้
โบกี้
แต่พี่การตัวนี้ putt เบอร์ดี้สระอี้เหมือนกันครับ แต่ต่างกันสองช็อตเลย
ทะลีเหมือนกันทะลีเหมือนกัน
สระอี้เหมือนกันครับผม
ทางลงด้วยครับคุณอ่ะ
โบกี้ไปเพื่ออุ่นใจเฉยๆเลยอะ โอกาสชนะมีน้อยมาก
เฮ้ย ดี ดี
โอเคครับ ออก double ครับ
พัดดีนะเนี่ยคุณเนี่ย
ในการ putt เบอร์ดี้ครับ
ทางขึ้น อ่า
อ๋อชนะไปหลุมนี้ด้วย
พาไปครับ
nice par เรียบร้อย เหลืออีกสองหลุมนะจ๊ะ
สองหลุมครับ
ยิงลูกโทษแม่งเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้มีต่างชาติเขาเขาถามเรานะ แบบว่าลีกอะไรอย่างนี้แบบแข่งลีกกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออเออ แข่งลีกกันหรือเปล่า
กูเลยหันไปมองแบบภูมิใจบอก I love Newcastle bro <laughs> บอกโอ้ยเยอะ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 
<laughs> มาสู่ช่วงครึ่งหลังครึ่งหลัง
อ่าครึ่งหลัง
อีกสองหลุม
สองลูกนี่เป็นพาสาม
ตอนนี้สกอร์เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
อันนี้คือทำไมเลือกเลือกถ่ายหลุมนี้เพราะว่าหลุมเนี้ยเป็นหลุมที่เราถ่าย อี พี แรกหลุมแรกของรายการตีปิ้นอะไรเออเมื่อปีที่แล้วเฮ้ยสองเออสองปีแล้วดิจะจะสองปีแล้ว
ตีปิ้นใช่ ปีกว่า เออ ใช่
ก็เลยมาย้ำหลุมนี้หน่อย
อืม
ดูซิว่าหลุมนี้ครึ่งหลัง
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงนะอีกสองหลุม
มันจะเป็นไงมันก็รู้อยู่แล้ว ทุกคนอาจจะรู้แหละ
<laughs>
เพราะเราอยากเตะจุดโทษ เอาพูดตรงๆ
โอเค
แต่ว่าในเกมอ่ะ ผมขอแล้วกัน เอ้
เอ้
ย
ย ยอมไป ตรงเงาต้นไม้มืดๆโดนดีแต่ทิศทางไม่ได้ เขาธง อืมตกหน้ากินนิดเดียวครับ
นี่มันหนักๆนะ ระยะธงเลยนะ
ระยะธงแต่ทิศทาง
มาซ้ายนิดหน่อย
ทิศทางโคตรแย่
โอเค
chip in chip in
อินไหน อินน้ำ อินกิน
in เนินเนี่ยพี่
อ๋อ
เล่นเบาจ้า เล่นเบา ตกลงเนินวิ่งเข้าไป
โอ้โห ดีดี เฮ้ยดีนะดี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดี
โอเค
ไปลุ้นพาไป
ถึงค่ะ
ตอนนี้มาอยู่ที่กองกลางอยู่ที่โตนารี่นะฮะ กลางแนวเลยโตนารี่เลย
<laughs> เสิร์ฟมาค่อนข้างดีเลยครับมันไหลลงมานิดนึงจริงๆนะมันมันไม่มันมันดันสปินถอยกลับมาหน่อยนึง
เดี๋ยวเราแทงซ้ายไปที่กอร์ดอนนิดนึงนะ โตนารี่แทงไปที่ กอร์ดอน
สวยมาก โอ้โหเฉียดหน้าประตูไปครับผม
นิดเดียวเอง
เออนิดเดียว
อืม
คือลูกนี้คือใครพัดดีก็
ได้ไป
ได้ไป โอเค พัดเพื่อ นำก่อนนะครับ
เฮ้ย น่ากินนิดเดียว
โอ้โห โบกี้ครับ เราจะมาดูกันว่า
เชียร์แต่ทีม
โบกี้ชนหรือไม่
เงียบเลย จะยกล้อหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โห เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ
นิวคาสเซิลนำไปแล้วสองต่อหนึ่ง
อีซักตุกตะข่ายครับผม สุดยอด
<laughs> สุดยอด หลุมตัดสิน
แต่ตัดสินไม่ขาดหรอก เพราะเราจะไปยิงจุดโทษอยู่ดี
<laughs> โอเค
แต่ก็ รู้กันเอง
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 โอ้โห ตรงยิบ
ลูกมันเบามากเลยวันนี้ ดีนะ ลูกนี้ดีวะนะ
โหช็อตสอง
ตีกันดีนะหลุม
คือ น้าน้าตีช็อตแรกมาเปิดมุมเล่นช็อตสองได้ดีมากครับ เหมือนจ่ายออกมาแล้วแบบ คนยิงประตูน่าจะแบบมีมุมเล่นเยอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ขวาอยู่ที่เมอร์เมอร์ฟี่นะฮะ
โอ้ยดีจัด กิ๊กขวา โอ้โห
แต่มัน on บราซิลมากเลยนะ
ตอนนี้นิวคาสเซิล
เนาะ
on ไปแล้ว
จะได้วะ
เทนจ่ายมาตรงนี้ เปิดมาให้ซาร่า ซาร่ากำลังจะลากเข้าไป
ไม่ เอ๊ะทำไมรถมึงมันเพิ่มเรื่อยวะ ตอนแรกเห็นสามสักพักสี่ เฮ้ย
ข้ามกันเลย แล้วตั้งใจปะเพื่อให้มันสูสีเงี้ยเหรอ
ผมมาตีมาก่อนนะตั้งใจป่ะ
<laughs> ช็อตสอง
แต่สองใกล้กัน
ตีมาอยู่ข้างกัน
ใช่น้าใกล้กว่าด้วย
โอ้ย
แล้วน้าได้ผมเป็นอาจารย์ด้วย
<laughs>
แค่กิฟก็พาแล้ว
พัดไปที่โดยใครก่อน
โดยการนำสุพรรณนี้
<laughs> ไม่มีกองหน้าดิวท่านแล้ว
<laughs> หลุมท้ายขอ <laughs> ลูกยิงผมขอแล้วกัน ทางลง แต่ก็กิฟนะ
กี่เปล่า มาร์กดิ มาก่อน ตื่นเต้นหน่อย ยังไงครับพา
เฮ้ย เจอแดนเบิร์นเตะสกัดครับผม สกัด
พัดพา อ้ายโบกี้ เอาแล้ว ไหนไหนไหน ลูกนี้ต้อง ลงเท่านั้น
เหมอว่ะ เหมอจริงด้วยเฮีย
เสมอสอง เสมอจริงๆเสมอคอนเทนต์เลย
เหมอจริงไม่ได้คอนเทนต์เลย เฮีย เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ยิงจุดโทษครับผมเตรียมตั้วเลย
โอ ย ตายตาย
เสมอถือว่าแบบนี้โอเคสองสอง
ตายตายตาย
มาครับเนื่องจาก
เราเสมอ
สองสอง
ไม่ได้คอนเทนต์นะไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นจริง
เหมอจริง อืม
แต่เราต้องตัดสินตามภาษาฟุตบอลว่ายิงจุดโทษ
ต้องมียิงจุดโทษ
จุดโทษด้วยอะไร
คัตเตอร์
เตอร์ เรามาลองดูกันว่า ห้าลูก ใครจะยิงเข้ากี่ลูกตามสเต็ปฟุตบอลเลย
เอาในระยะหนึ่งคันธงนะ
อ่าหนึ่งคันธงหนึ่งคันธงมาดูกันเลย แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนลายไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่า
ไม่ต้องเปลี่ยนนะ
กูว่าหนึ่งคันธงสำหรับเรานะเวลานี้กูว่าก็ยาก
โอเคมาไปลองดูกันจุดโทษ ห้าลูก
โอเค
ตัดสิน
ครับผม
ลุย ไป เฮ้ย
คนแรกอีซักครับผม
เฮ้ย ของลิเวอร์พูลเปิดด้วยเทนครับเทนอาโน
เย้ เทนชอบติดสไลด์นะครับผม
เทนอาโน เทนอาโน
คนที่สองครับแอนโทนีกอร์ดอนครับผม
โอ้โห โอ้โห ลูกที่สองคือแม็กกาลิเตอร์ครับ
โอ้โห โอ้ย กินอะไรครับผม
กินมาไล
กินอะไรกินอะไร ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย
กิมมาไล ลูกที่สามเอนโดครับ
เย้ เอาใจชาวเอเชีย
เอนโดเอนโด ตัวสำรอง ที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก
super sub สุด
เอนโด
ๆแชร์ครับผมฝากเป็นแชร์
จะไปแชร์ เอ้ย โมฮัมเหม็ดซาร่า
โอ้โห คุณไม่เอา เทพโมปิดอะครับ
นี่
เทพอียิปต์เลยฮะ
นี่โมฮัมเหม็ดซาร่าลูกนี้
กูบอกเลยกูชาวพุทธแต่กูบูชาอียิปต์มาก
โมฮัมเหม็ดซาร่า ซาร่า ซาร่าซาร่า
เอ้ย เอาแล้วสองสอง โตนาลี่ครับผม เอ็ดดี้ฮาวให้โอกาสโตนาลี่ครับผม
มา ฟานได ปิดจบด้วยฟานได ฟานไดครับ
กูว่าไม่ลง
รับเป็น
เย้
รับเป็นนี่หนู
ผมมาส่งทีเด็ดเลยนะ ผมเอานิกโป๊ปเลย <laughs> ประตูมาเลย
อุ้ย แป๊กแป๊ก เตะแป๊กเตะแป๊ก มาครับ โซฟสไลด์มา โอ้โหเลยไปหน่อย
เอาโจลิงตันมาดีกว่าครับ
หนูเยสครับ พัดเพื่อชนะ
ไม่ลงหรอก
หนูเยสหนูเยส หนูเยส
เคงานงอก งานงอกว่ะ งานงอกว่ะ
ใครครับอลันเชลเลอร์อย่างเงี้ยเหรอ
เอามาได้ไหมอ่ะดึงมาได้ไหมล่ะ
มาแล้วเอามาอลันเชลเลอร์
เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เออ
เชียร์เลย
เชลเลอร์
อลันเชียร์เลย
โอ้โห แมตช์ดี อย่างเศร้า อย่างเศร้าเลย จบไปแล้ว จบไปแล้วตามฟอร์มตามฟอร์มตามฟอร์มแต่ นี่คือเกมกอล์ฟเฉยๆนะนะนะ
เกมกอล์ฟเกมกอล์ฟ
หนุกๆเป็นคอนเทนต์ สิบหกมีนาเนี่ยมาลุ้นกัน
สนามเวมบลีย์
ผมว่า ทั้งสองทีมเต็มที่อยู่แล้วแหละ
เต็มที่อยู่แล้ว
อยากได้ถ้วยทั้งคู่
อืม
แต่ก็อันนี้แค่เป็นแบบทายผลขำๆจากกีฬากอล์ฟ
อืม
แต่เชื่อว่าสิบหกเนี้ย ทุกแฟนคลับของทุกทีมผมว่าให้ใจกับทีมเต็มร้อยอยู่แล้ว
เต็มที่อยู่แล้ว อืม
ใครจะได้แชมป์ได้ถ้วยก็ยินดีล่วงหน้า
เพราะผมเขาไปร่วมกิจกรรมกับ Newcastle Thailand เหมือนกัน
อ่าไปเจอ
ผมจะไปดูที่สตูดิโอนะฮะแถวลาดพร้าว
ไปเจอพี่การได้ที่สตูดิโอเนาะ
อ่า
เออแล้วก็ enjoy กับการเชียร์บอลวันที่สิบหกแล้วก็ใครได้แชมป์ก็ยินดีด้วยครับล่วงหน้าเลยเพราะว่าเรา on ก่อน สองสาม วัน
ไม่ได้ไม่เป็นไรกูไม่แคร์หรอก กูแค่ทีมรวยที่สุดในโลกแค่นั้นเอง
<laughs> โอเค อี พี นี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาจนจบ
ครับผม
หวังว่าชอบกิจกรรมลูกโทษเราเมื่อกี้เนาะหนุกๆเนาะ
ใช่ ก
อาจจะดูนาน็ไปหน่อย
อาจจะแปลกตานะเพราะตีปลิ้นปกติมาสี่นะ
มาสี่นี่มาสอง
อ่านี่มาสอง
มาสองมาสอง
ติดภารกิจกันครับผม
ต้องขอขอบคุณร้าน Future Golf ด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในเรื่องของลูกกอล์ฟที่มาใช้ตีกันวันนี้นะครับผม
อ่า ใช่ โปรยวันโปรยวันเอกนะ
โฟวีวันเป็นวัน เอ็กซ์ ใช่หนุกๆโอ้
ก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครั
สวัสดีครับ
บ